หมู่บ้านเทิดไท้องค์ราชัน ปักป้ายภาคใต้แห่งแรก เมื่อวันเสาร์ที่ 12 มีนาคมที่ผ่านมา ที่ศูนย์เรียนรู้กลุ่มวิสาหกิจชุมชนเลี้ยงแพะ ตำบลโมคลาน อำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราช นายอานนท์แสนน่าน ประธานหมู่บ้านเทิดไท้องค์ราชันแห่งประเทศไทย นางนิตยานาโล รองประธานหมู่บ้านเทิดไท้องค์ราชัน นายทวีประหยัด ประธานหมู่บ้านเทิดไท้องค์ราชันภาคใต้ ตัวแทนแต่ละจังหวัดของภาคใต้นายยผาสำริด โต๊ะอิหม่ามผู้นำศาสนาอิสลาม นายสมบูรณ์โต๊ะเต้ ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเลี้ยงแพะ ตัวแทนอบต.ตำบลโมคลานและประชาชน ร่วมกันเปิดหมู่บ้านเทิดไท้องค์ราชันแห่งแรกของภาคใต้ พร้อมประกาศเจตนารมณ์ ขออยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี ตามแนวของแรมโบ้ ดร.เสกสกล อัฏฐาวงศ์ ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรีที่ต้องการให้ประชาชนออกมาแสดงพลังแห่งความจงรักภักดี
ไอ้องค์ราชันอยู่อย่างจงรักตายอย่างภักดีนะครับโดยผมตะปูดอกแรกนะครับทำพิธีต่อนะครับ ดอกที่สองนะผู้นำศาสนาโตอิหม่ามครับเชิญครับ มึงจำลึกนะครับ
ประธานหมู่บ้านเทิดไท้องค์ราชันภาคใต้กล่าวว่า วันนี้อยากให้ประชาชนชาวไทยทราบว่าถ้าไม่มีพระมหากษัตริย์ไทย คงไม่มีแผ่นดินให้คนรุ่นใหม่ได้มีที่ยืน ในวันนี้คงเป็นทาสของต่างชาติ หรือไม่ก็จะไม่มีชาติให้ได้ความภาคภูมิใจเหมือนเช่นทุกวันนี้ เพราะการที่พวกเรายุบและสลายหมู่บ้านเสื้อแดงเข้ามาเป็นผู้ร่วมพัฒนาชาติไทย เป็นเครือข่ายรวมไทยสร้างชาติ เรารักประเทศไทย ก็เพื่อต้องการทำงานด้วยจิตอาสา เพื่อชาติ ศาสนาและพระมหากษัตริย์ เพราะที่ผ่านมาพวกเราเป็นคนเสื้อแดง และแยกออกมาเปิดหมู่บ้านเสื้อแดงทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทย ก็จะใช้สโลแกนว่าหมู่บ้านเสื้อแดงเพื่อประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เพราะพวกเราซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ของพระมหากษัตริย์ไทย และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ทางด้านนายอานนท์แสนน่าน ประธานหมู่บ้านเทิดไท้องค์ราชันแห่งประเทศไทยกล่าวว่า ด้วยพระบารมีใต้ร่มพระบรมโพธิสมภาร การเปิดหมู่บ้านเทิดไท้องค์ราชัน ได้รับการตอบรับจากทุกภาคส่วน ทั้งผู้นำท้องถิ่น ปราชญ์ชาวบ้าน และประชาชนจำนวนมาก ซึ่งแตกต่างกับการเปิดหมู่บ้านเสื้อแดงที่ผ่านมา จะถูกสกัดจากฝ่ายต่างๆ แม้แต่คนเสื้อแดงด้วยกัน มิหนำซ้ำยังถูกสกัดจากนักการเมืองที่อ้างตัวเองว่าเป็นผู้รักประชาธิปไตย ซึ่งกลัวว่าจะถูกแย่งมวลชน เพราะตอนนั้นคนเสื้อแดงมีหลายก๊ก แต่วันนี้พวกเราต่างปลาบปลื้มปิติยินดีเป็นอย่างยิ่ง ด้วยพระบารมีฟื้นฟูปฐพีไทย ยาทิพย์ชโลมแผ่นดิน ไม่มีก้อนดินใดในผืนดินนี้ ที่น้ำพระทัยขององค์พระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์ไปไม่ถึง พวกเราจึงขออยู่อย่างจงรัก ขอตายอย่างภักดี ไม่ยอมให้ใครเข้ามาปลุกปั่นบ่อนทำลาย ชาติบ้านเมือง พร้อมกันจุดกระแสสังคม ให้ทุกคนรู้รักสามัคคี คนไทยหัวใจดวงเดียวกัน ร่วมกันปกป้องสถาบัน ทุกภูมิภาคของประเทศไทย